โอ้นี่นั่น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 อืมนั่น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 เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันหนักขนาดนี้อ่ะ โอ้เจ็บพ่อช่วยด้วยโอ้ เจ็บมากมาก เจ็บมากมาก
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโหเดี๋ยวเอ้ย อ่า อ่ะ mark ไว้ก่อน จะปลูกตรงนี้แหละ อ่าใช้จอบขุดแล้ววันก่อนขุดไม่ลงแต่วันเนี้ยเราสั่งเครื่องขุดมาแล้วไปเดี๋ยวไปเอาเครื่องขุดมาก่อน อ่าสั่งมาตั้งสี่พันกว่าบาทเอ้ ไม่ต้องใช้จอบแล้วคราวเนี้ยพอสมควรว่าไงลูก
พ่อ นี่คือเครื่องอะไรอ่ะ
อ๋อเครื่องขุดต้นไม้ไงเนี่ยถ้าพ่อสตาร์ท้นะแล้วก็ขุดลงไปไม่ต้องใช้จอบเมื่อก่อนแล้วไง
โอ จริงเหรอ
ใช่พ่อเหนื่อยแล้วใช้จอบใช้เครื่องนี้แหละง่ายดีเออแต่มันอันต๊รายมันต้องมีระยะเห็นไหมมันต้องยืนอย่างนี้
เอะ โอ้
เออเดี๋ยวพ่อนู่นพ่อจะไปปลูกต้นทุเรียนกับต้นฝรั่งแดงนู่น
ครับ
อ่า
โอ้น่าสนุกจังเลยขอพ่อขุดดีกว่า โอ้ โหพ่อครับผมขอช่วยขุดได้ไหม
โอ้ยไม่ได้หรอกลูกเครื่องมันหนักเนี่ยขนาดพ่อถือยังไม่ค่อยรอดเลยเดี๋ยวไว้โตกว่านี้แล้วกัน
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพ่อขุดสี่ต้นเนี้ยอ่ะไปเล่นเกมก่อนไป
เออครับครับครับ
เออ ระมัดระวัง
โหเครื่องขุดดินของพ่อเนี่ยเท่สุดๆหุยพ่อขุด หุยเท่จังเลยอะแป๊บเดียวขุดได้หลุมใหญ่เลยเราอยากขุดบ้างแต่พ่อไม่ให้ขุด เฮ้ยเสียดายจริงๆเลย
ทำไมอยู่ๆเครื่องดับแล้วเนี่ยไอ้ ไอ้นี่ไง เออ น้ำมันหมดจริงๆด้วย เอ้ยต้องไปซื้อน้ำมันใหม่ก่อน เหลืออยู่อีกหลุมเดียวแท้ๆเฮ้ย ไปซื้อน้ำมันก่อนดีกว่า
อ้าว นั่นพ่อไปไหนน่ะ อ๋อจังหวะนี้แหละไปเล่นเครื่องขุดดินดีกว่า โอ้แป๊บเดียวขุดได้สามหลุมเลยนะเนี่ยเป็นหลุมที่ลึกด้วย อุ้ยสุดยอดสุดๆโอ้ นี่นั่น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 อืมนั่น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 เฮ้ยเฮ้ ทำไมมันหนักขนาดนี้อ่ะ โอ้เจ็บพ่อช่วยด้วยโอ้ เจ็บมากมาก เจ็บมาก
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมรถขุดดินไปหล่นทับเราได้เลยเนี่ยไหนพ่อดูสิ ไหนขาแพลงตรงไหนไหมเนี่ยโอ้ย เห็นไหมพ่อบอกแล้วว่าอย่าไปเล่นมันนี่โชคดีที่ไม่มีน้ำมันนะเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปติดเครื่องแล้วหล่นทับอย่างเงี้ยโดนปั่นขาขาดได้นะเนี่ย
ครับ โอ
เออ้โชคดีที่น้ำมันมันหมดเฮ้ยทีหลังเนี่ยเวลาพ่อเตือนอะไรให้ฟังเข้าใจไหม
ได้ครับ
เพราะบางอย่างมันอันตรายให้เล่นไม่ได้ก่อนเข้าใจไหมลูก
โอ้ ครับ
เออไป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 ล้างแผลไปเออ
ครับโอ้ โอ้
ทุกคนจำไว้นะครับถ้าเกิดว่าเครื่องจักรอะไรที่มันอันตรายเนี่ยอย่าไปเล่นเด็ดขาดไม่งั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์เหมือนละครสั้นที่เราถ่ายครั้งนี้ก็ได้นะครับ
ใช่ครับ โอ้
เออ
<laughs> แต่อันนี้
แต่อันนี้ไม่ได้ลงทับจริงๆนะ
เออ
เราแค่ถ่ายเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่อง
เออ คิดดีทีว
คิดดีทีวี
อีย่าลืมกดคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ
ครับ
ตอนนี้น้ำมันหมดจริงต้องไปซื้อน้ำมันมาก่อนเพราะจริงๆจะขุดสี่รู
ใช่
เออ
อันนี้ปลูกจริงด้วยเดี๋ยวดูเดี๋ยวถ่ายเบื้องหลังให้ดู
โอเค ไป อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้
เอาเจ๊เจ๊ลองเลยโอ้ยเจ๊พ่อช่วยด้วย
โอ้ยเจ็บโอ้เจ็บพ่อช่วยด้วยโอ้ เจ็บมาก
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช anel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับเฮ้ย